ไอ้เหี้ยเอ้ยเหยียดแม่ต่อยกูไหม
อ่า
แล้วก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pacify นะครับด่าน The Wood part ที่ 3 จะเป็นการจบแบบที่ 3 นะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะเอาผีกลับไปด้วย แล้วดูซิว่าฉากจบจะเป็นยังไง เริ่มกันเลยฮะอย่าลืมกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็แบบ เมื่อก่อนก็จะแบบว่าแบบ yo อะไรวะ hello ตอนนี้ก็จะเป็น yo
Hello
We've arrived.
what's up ตอนนี้ก็เป็นแบบ
A witch lives here.
ไม่ฟังหัวหน้ารำคาญเสียงหัวหน้ากูไปละ
Beginner. Be careful.
ไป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 
You are not the first team to attempt this.
คือ แบบ มันเปลืองเทปไง
The others didn't make it out alive.
เปลืองเทปเนี่ย
ต้องรีบพูด
Now go investigate the area.
ต้องรีบพูดเปลืองเทป
แซมคุณจะเอากรรไกรอันไหน
เปลืองฟิล์ม
ที่เดิมผมที่เดิมของผม
กรรไกรไข่ผ้าไหม
ผมไปเอา
ไปหนึ่งใน
มิ้
อันไกลให้ก็ได้
นเอาที่เดิมป่ะเนี่ย
อ่า
ที่เดิมทรี
คุณเอาอันใกล้ไปเลยแซม
โอเค ได้ผมเอามาแล้ว
โอเคโอเค
ของเราสรุปคือ 4 414ฮะ
นี่ ผมกุหลาบแดงผมได้มาแล้วจ้ะ
กุหลาบ
กุหลาบแดง
414
แดง
ผมก็กำลังจะไปเอากุหลาบ
ต้องหากุญแจ
กำลังบา
แดงไว้ให้เธอมา
น
ใครได้กุญแจแล้วมีใครได้กุญแจ
โอ้โหโอ้โห
ผม
บ้านไอ้กุญแจ
ยังไม่ได้กุญแจ
โอ้โห
กรงหมายัง
Where is a กุญแจก็กำลังหาเช่นกัน
โอ้โห
กุญแจของน้องหมาน่ะ
Can I
โอ้โหโอ้โห
เข้าบ้าน May I come in please
เข้าได้แล้ว
เออโอ้โหขอเข้าด้วยโอ้โหปิดใส่
เฮ้ย
ปิดประตูใส่
หน้ากูเลย
แสดงว่าพี่หิวอะเดี๋ยวขอข้าว
นี่ไง เส้น
เฮ้ยอันนั้น
เออ
ขน
อื้อหือคนละอัน
อันนั้นมันขอเข้า
เฮ้ยมินเจอกุญแจ ประตูใหญ่แล้ว
กุญแจอะไร โอเค
โอเค ทีนี้เดี๋ยวกุญแจบ้านเดี๋ยวกุญแจ
โอสเค
โอ้
บ้านหากุญแจบ้าน
ให้มินต้องไปปล่อยหมาก่อน
ประตูกระแทกหน้าเต็มเต็ม
ถ้าเจอ กุญแจเนี่ยมันเขียนอันบักใหญ่เลยนะว่าขี้
ใช่เห็นเด่นเลยแบบเป็น
อันเบลเลอร์
หมุนหมุน นี่ไงผมเจอแล้วนี่ไงกุญแจบ้านกูเจอแล้วนี่ไงขี้
เฮ้ย
โอ้มันเอากุหลาบมินไปแล้ว
โอ
ใช่จับ
โห
เคมิ้น
เลย
งานด่วนงานไวงานหลวงว่ะ
งานด่วนงานไวงานล่างงานหลวงก็มาที่เราได้
เนาะมันจับไปดอกหนึ่งแล้วปะ เดี๋ยวผมไปเปิดประตู
โอ้ยแล้วกุญแจมินจะเปิดออก
กุญแจบ้านไงกุญแจบ้านเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
มาน้อยมาน้อย
เรากงหมาเปิดยัง
อยู่กับมินเนี่ยมิ
ผมต้องการหมาน้อย
กับมิ้นไง
นออกจากบ้านไม่ได้ อุ้ยได้ละ
หมาน้อยหมาน้อย
เอาต้องใช้กุญแจป่ะ นี่ไงมิ้น
เดี๋ยวเปิดให้หมดแล้วเปิดให้หมดแล้ว
I'm
เปิดกรง
ไปมิ้น
going
หมาโก
ไปหาหมากัน
อยากได้น้องหมาชีไปเอา
I'm going
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ๊กตาแล้วค่อยเดินเข้าบ้าน
เฮ้ยมันจะมาเอาตุ๊กตาผมมันจะมาเอาตุ๊กตาผม
เอา
จ้า
อันนี้ไปเล่นแล้ววะ
จ้า
เปิด
เปิด
นะ
อันนี้
กรงน้อง
แล้วจ้า
เปิด
เร็วตัดหางตัดหางตัดหาง
นี่ไง ตัดเลย
ไปไหนไปไหน
มันบอก
<laughs>
มันบอกของมึงอะไรของกูเอาคืนมา
นี่แน่ตัดมาแล้วตัวหนึ่งไปเอาน้องหุ่นก่อน
เอาตุ๊กตาเร็ว
นี่ตุ๊กตาสวย สวยแล้ว ทำไมเขาถึงเรียกตุ๊กตาทำไมเขาไม่เรียกตุ๊กตีนวะ
ทำไมเขาไม่เรียกตุ๊กตามือ <laughs> ตุ๊กตา
เออ
ตุ๊กมือ
มือแล้ว
ตุ๊กมือ
ตุ๊กตามือ
แล้วตุ๊กหัวตุ๊กขาอะไรเงี้ย
ทำไมเขาไม่เรียก
ตุ๊กตา
ตุ๊กตุ่น
ตุ๊กไตได้ตุ๊กตับอย่างงี้ได้ปะ
ตุ๊กหู
ถ้าผมชอบลำไส้เล็กไงตุ๊กไส้เล็กอย่างงี้ได้ไหม มันจะโผล่มาปะส้ม
ตัวหุ่นมันอยู่ข้างล่าง
มันจะวิ่งลงมาเอาพี่คุณปักก็เหรอชิบหาย
เผาแม่ง ปักแล้ว กูไม่สนด้วย
ไม่ต้องรอพี่เผาให้เสร็จ
ส้มไม่เสร็จเลยมันจะมาล่าไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
มันเอาหุ่นผมไปแล้ว
คุณต้องรีบเผานะไม่งั้นไอ้ผีตัวเนี่ยมันจะมาเอาหุ่นอะ
เอาไปแล้วดอกกุหลาบไปแล้ว ลงมาแล้วพี่มันลงไปเอาหุ่นแล้ว
มัน
โอ
ลงไปเอาหุ่นแล้ว
้ มันเอาหุ่นผมไปผมต้องวิ่งออกมาใหม่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยผีมา
สวยแล้วกูแตกแน่
มันเอากุหลาบมิ้นไปมันอยู่กับมิ้น
ชิบหายชิบหายอย่าเพิ่งมามึงอย่า เอ้ยที่ปิดประตูใส่อุ้ยออกมาทัน
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วกู
อ้าว โอ้ยปิดประตูใส่กูอีกแล้วแล้วไอตัวนี้ก็ต้องวิ่งมาเอาตุ๊กตาอีกคืนอีกทีนี้
ผมก็ต้องไปหาหมาก่อน
พี่มันอยู่ในบ้านกับมิ้นเอาไปก่อนฉันไปก่อนฉันไปก่อนฉันไปก่อ
เชี่ยหมาอยู่แถวนี้ ไม่
น
Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh
มิ้นเป็นหนูแล้วอ่ะ
เปิดประตูให้ด้วยเปิดประตูให้หนูด้วย
โดดลงน้ำโดดบ่อน้ำเลยโดด
มีเป็นหนูแล้วเหรอ
ใช่
บ่อน้ำเลย
ต้อง
แต่มิ้น
โดนวาน้ำเลยมิ้น
ไปที่
นั้น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แต่ตอนนี้เปิดประตูไม่ได้เพราะว่าหนูตัวเล็ก
อ้าว ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
โอ้มันดึง
ประเด็นคือ
ไอ้แล้ว
ไอ้ผีที่มันมาทวงตุ๊กตาแม่งก็ออกบ้านไม่ได้เหมือนกันเว้ย
ใช่เหรอวะ
ใช่ไงพี่หนูถึงแบบโดนสองรอ้บเลยอ่ะ
โอ
มันทุบประตูแบบ ยับเลย
อีเจ๊
ผมเปิดให้ผมตอนแรกเปิดให้
อีเจ๊มันมาเอาตุ๊กตาเอ้ยมาเอาดอกกุหลาบไปกับเพื่อนมันมาเอาตุ๊กตาไป
ไปไงมิ้นเกิดไหม
ยังพี่ออกจากบ้านไม่ได้เลย
ไอ้เชี่ยมานะครับผม โอ้
เดี๋ยวให้กูอ้อมก็ได้วะ
อย่าเอาดอกโอดอกไม้ผมไปแล้วผมลงไปข้างล่างก่อน
กูอ้อมก็ได้วะ
ขออนุญาตไปโดดบ่อก่อน
ผมต้องไปจี
มิ้นโดดบอลเลยมิ้น
เขาเรียกว่าโตนสะโตน
อุ้ยหา
ลุง
น้ำ
ลุงเผาแล้วลุงอย่าเพิ่งจีนะรอผมด้วย ถือไว้ก่อน
โอเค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 ผมไม่มีกุหลาบแล้วถ้ามันมาผม
รอเผาพร้อมกัน
ไปทางไหนแล้วนอกความหัก
แตกนะ
อ่าฮะ
ไปทางไหนแล้วนอกความหัก
เอาอยู่ล่างอยู่ล่างผมรอพี่ข้างล่าง
อ่าฮะลุงต้มแล้วถือยัง
ยังพี่ลงมาก่อนพี่ลงมาต่อกัน
มาแล้ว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 
ไอตัวนี้เนี่ยมึงจะเอาของกูไปเนี่ยหรือว่ามัน
เดี๋ยวรอ
ต้มยังต้มยัง
ผีมันคนละอันกัน
ต้มอยู่เดี๋ยวรอโอเคถือแล้วต้มเลยต้มเลย
เอาจริงไหมพี่
โอเค
โอเค
มิ้นหลงว่ะ
ว่าไง
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เดี๋ยวรอผมต้มเสร็จแล้วลุงเสียบแล้วลุงก็วิ่ง
พี่ก็กำลังลุ้นอยู่ว่า มิ้นเกิดได้ไหม โอ๊ย
พี่เฮ้ย
อะไรวะกูเพิ่งเอามาเอง
โอเคลุงเสียบ
เสียบแล้ว พี่แซมเสียบยัง
ไปแล้วไปแล้วจ้ะ
ผมต้องวิ่งกุหลาบผมไม่มีผมต้องวิ่งกุหลาบผมไม่มีอย่าวิ่งกันนะอย่าวิ่งกันนะ
ไปแล้ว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 
กูโดบเลยกูโดบเลยอย่าจวดกูโดบเลย
อยากจวดกับเขาบ้าง
ลุงลุงกินยาจ้วแต่ผมกินยาล่องหนเอาดิไปดิมันจะทำใคร
มากูต้องออกไปหาดอกกุหลาบด้วยตัวเอง
ระหว่างยาจ้วดกับยาล่องหนอะไรมันจะก๊อตกว่ากัน
ใช่อะไรมันจะก๊อตกัน
มึงอย่ามาเอานะเพื่อน
อุ้ยมินตายที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ต้องไปหากรรไกร
มิ้นเกิด แล้วใช่ไหม
ใช่ ต้องไปหากรรไกรที่
โอเค
drop ไว้บนพื้น
ใช่ใช่ใช่
คนใครที่ drop
ใช
ที่ drop ไว้
่ ถูกต้อง
เฮ้ย อ๋ออยู่หน้ากระได
อยู่หน้ากระไดเลยนะพี่
เออใช่ใช่ใช่
ในบ้านใช่ใช่อยู่หน้ากระได
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
หน้ากระได
ในบ้าน
ใช่ใช่
กระไดเลยนะ
ใช่ใช่อยู่หน้ากระไดในบ้าน
คนบ้านไหนเอิงกระไดนี่
นี่ไง
เอ้ย นี่ในบ่อนี้ต้องนี่จำได้ว่า
โอเค
เอ้ย
มี
ตัวที่สี่ผมปักเลยนะ
เหลืออีก 4ตัว โอเคปักเลยเหลือ3ตัวสุดท้าย
ตอนเธออาบน้ำ
โอเคจัดไปตกลง
ขนเธอจะร่วง
มินหาดอก
ไม่แดกกูหรอกกลัวไปจิ้มแล้ว ขอยาล่องหนดีกว่าคุณ
มาหน่อย
โดนตก
รู้สึกโปร่งใส
โดน
คุณรู้สึกโปร่งใส
เฮ้ยคุณแปลงร่างเป็น PNG เหรอวะ
ใช่ผมเป็นพื้นหลังผมแปลงร่างเป็นพื้นหลัง PNG
คุณ PNG เหรอวะ PNG form เหรอวะ
หาผมก่อน
เออ PNG สูตรเหรอ PNG สูตร
ผมอยู่ชั้นสองตรงอ่าง จากุจี้
นี่กำลังจะไปเอาตุ๊กตาพี่ได้
คุณ
เฮ้ยเฮ้ย
กันครบสามคนยัง
เฮ้ยเฮ้ย ยังเหลือหาผมได้ปุ๊บขึ้นไปได้เลย
แซมคุณเป็นคนที่ชอบอ่างจริงๆนะอันนี้ผม
ผม
เฮีย
ยอมรับ
เฮ้ย
มาตุ๊กตาผมไป
แสดงว่าในสุสานหมดแล้วแน่เลยเขาจะบอกให้ตรวจสอบ
เฮ้ยไฟฉายผมดับว่ะพี่ไฟฉายผมไม่ติดว่ะเป็นเหมือนกันปะ
ไม่แต่คราวที่แล้วมินเป็นพี่
เออเหรอเออไฟฉายพี่เจ๊งว่ะ
พี่มินได้ครบอุปกรณ์หนึ่งอันแล้ว
บ้าเหี้ยโอ้มึ
โอเค มิ้นต้มแล้วรอไว้
งวิ่งมากูไหม
อุ้ยอุ้ย
อีผี
เหี้ยมืด มองไม่เห็นไม่มีไฟ
มิ้
ไฟฉายมันเจ๊ง
มินก็จะไปเอาไปต้ม
นรีบเลยมันตามมิ้นไปแล้ว
I'm coming I'm coming I'm coming
โอ้จะถึงดอกกุหลาบอยู่แล้ว
แล้วผม จะหาผมที่ไหนเนี่ยแบบว่าผมไม่มีไฟฉายมันเจ๊งอ่ะโอ้ยเจอผมแล้วดีนะผมเจนี่มันเด่น
เป็นคนผมยาว สลวยสวยงาม
พี่เหลืออีกแค่เหลืออีกแค่สองอันของมินเสร็จแล้วหนึ่งอัน
โอเคไฟฉายได้ โอ้มันเอากุหลาบผมไป
โอเคมิ้นรอ พี่หัด
เฮ้ยมันจะมาเอาหุ่นมินแล้วไม่ต้องเสียบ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 
เสียบเลยเสียบเลยชิบหายแล้ว
เชื่ออะไรตุ๊กตาในสุสานหาไม่เจอแล้ววะ
กิ๊บเอาผมไปตัวหนึ่งจ่าเดี๋ยวรอมันน่าจะไปวางพอดี
เอามาวางแล้วเพื่อน
พี่ ไม่ต้องเมื่อกี้ไม่ต้องเสียบไม่มันขโมยมิ้น
โอเคเสียบเลยมิ้นไม่เป็นไร
ไปแล้วจ้า
หนูหากุหลาบไม่เจอ
เหลือแค่สองอันเอง
กุหลาบ
เฮ้ยเจอ
กุหลาบ
อยู่บ่ออยู่บ่อชำระล้างใครเนี่ยใครวิ่งอยู่เนี่ยใครวิ่งจาจ้วนเนี่ย
แล้วเจอ
ชิบหายแล้วมันตามหลังผมมาผมกำลังจะตายนะมันเจอผมผมจะตายมันต้องวิ่งหา
มินมิน
ไม่ลุงลาก่อน
มินหาหมาไม่เจออ่ะ
หมาอยู่หลังบ้านมิ้น
เหลือเศษผม
กุญแจอยู่กับศพหนูนะเก็บไปด้วยนะกุญแจบ้านอ่ะ
เอาผมจากลุงก็ได้
เผื่อ อ้าวมี มันอยู่ในตัวผมมาคลองอ่ะ
ลุงไปชำระล้าง
อย่า ไอ้
เคทางไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วกูลืม
เช็ดแค่ เวนเอ้ย
ทางไหนวะ
เหลือใครบ้างมิ้นขาดผมมัน เข้าบ้านไม่ได้อีก
กำลังจะไปต้มเอาโอ้โหเอ้ย มันวิ่งกลับมาพอดี
มันเอากุหลาบมินไป
ผมชำระล้างเตะก่อน
อุ้ย มันเอาตุ๊กตามินไป
กูล่องหนแม่งเลย
เดี๋ยว
กูล่องหนแม่งเลย
ขอ
โอเค
ไปเอากุหลาบก่อน
ตุ๊ก
ขอไปเอากุหลาบก่อน
ตาอยู่ในหม้อหนึ่งอัน
มินตายว่ะ
พี่ยังไม่
มินจะไปชุบตัวเองก่อน
ชุบมาแล้วพี่หากรรไกรก่อนใครเอากรรไกรพี่แซม
อยู่ทางบ้านอ่ะลุงทางรถเราอ่ะมันจะมีอยู่อันนึงของผมตกอยู่ตรงนั้น
โอเคผมไปเอาเอง
เปิดเพลงได้เหรอวะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊
เชี่ย
Strange noises, flickering lights, moving objects, and eerie frights.
ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้อี เวนเอ้ยเอาของกูไปอีกแล้วกู
Run away.
แล้วสองตัวเองสองตัวสองตัวสองตัว
อยู่ในหม้ออันหนึ่งผมทำทิ้งไว้
โอ้โห
พี่แตกเหรอ
มึงเกินไปแล้วนะมึงเกินไปแล้วนะสองตาติดเนี่ยโอ้โหเกิน
อุ้ยหนูมีไฟ
มินยัง
หากุหลาบอยู่
มินยัง หาที่ไปบ่อไม่เจอเลย
เอาขวาเอาขวามิ้นเอาขวาเย้
ดีนะ ดีนะ อยู่ใกล้บ่อ
มิ้นเดี๋ยวพาไปมันเป็นหนูแล้วตอนเนี้ยตายอีกรอบแล้วกูเนี่ย เดี๋ยวขวาหันหน้าเข้าบ้านแล้วอยู่ทางขวามือ งงไหม
อ้าว
โอเค
อันนี้ใครอ่ะ
จำแท่งศิลาได้ไหมแท่งศิลาตรงลาน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหยียดแม่ต่อยกูไหม
นี่บ่อเนี่ย
ไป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 เราไปโดดน้ำกันเถอะ
มาเทพจ่ามาเทพจ่ามาลงโตน้ำบุ๋ม
เออ
เออเฮ้ยเย็นเหมือนกันด้วย
มันล่าอยู่
เฮ้ยรอว้า อัพอยู่ล่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย สวยสวยเก๋
โอ้ทุกคนกลับมามีชีวิตชีวา
ไปเรา
พร้อมยังพร้อมยังผมจะเอาตุ๊กตาไปเผานะ
อีกครั้ง
มันขาดอีกหนึ่งชุดใช่ไหม
ก็คืออยู่ในหม้อหนึ่งอัน
อีกสองอีกสอง
ในหม้อหนึ่งอันต้องเป็นคนไปเก็บเลยถ้างั้นไปเก็บแล้วก็แขวนเลยดิในหม้อมี
งั้นเดี๋ยวผมไปเก็บเอง
ใช่ใช่ ถ้าในหม้อมีอยู่ผมจะได้ไปต้มอีกอันนึงเฮ้ยเชี่ย
อ่ะมาผมลงมาเลย
อีผีเวน
เอาหุ่นไปเหรอ
อะไรวะแซม
โอ้มันเอาโอ้
มาอะไรมันอะไร
ฆ่าผมอีกแล้ว เชี่ยเอ้ย
เทพจ่าผมว่าปักไปเลยเทพจ่าจริง
คุณ คุณเป็นหนูเหรอ
ผมเป็นหนูผมกำลังจะไปบ่อน้ำดีผมตายใกล้บ่อ
เนี่ย ผมปักเลย
ตัดเลยพี่มันไม่มีกรรไกร
ปักเลยปักเลย
จุ๊บ
ไม่มี
ปักเลย
โอ้
กรรไกรจะไปตัดอุ้ยตายอีกแล้ว
ปักแล้ววิ่ง วิ่งวิ่ง
โดดน้ำไม่พักเลยกู
วิ่งวิ่ง
ไหนมึง
วิ่ง
บวกกับกูไหม
วิ่ง กูวิ่ง
มึงบวกกับกูไหม
กูวิ่ง
โถ่เอ้ย
พี่
ว่าแต่กันไกลตกอยู่ไหนวะเนี่ย
อีกอันเดียวเอง
มันไม่ยอมบวกกับผมวะ
เฮ้ยมันไล่แล้วกูน่าจะแตกน่าจะกลายเป็นหนูอีกรอบหนึ่งตามเตรียมตัวแปลงร่างกลายเป็นหนูจ้า
แซมของคุณตกตรงไหนวะ
ได้แล้วได้แล้วผมได้ของคืนแล้ว
โอเคโอเคโอเคมา
เดี๋ยว ผมกลายเป็นหนู
ผมกำลังจะ ไปต้ม
ผมก็ได้กลับร่าง <laughs> ไปกลับร่างแป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวผมเติมไฟรอนะ
ผมกำลังจะไปต้ม
เติมถ่านได้ครับเติมถ่านไว้ <laughs> ใช้มันมอด
เติม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้า
ได้ยัง
ไปแล้วไปแล้วยาจวดยาจวดกินยาคุณรู้สึกแปลกๆคุณรู้สึกแปลกๆแปลก
ครบยัง
เอาเลยแซมเอาเลยต้มเลย
ยังไง เผาต้มแล้ว
เฮ้ยปักมัน
เดี๋ยว
พี่ต้องรีบปากไอตัวเนี้ยมันจะมาเอาตุ๊กตาแล้ว
ผมเป็นหนูอะแต่มันบอกผมว่าคุณรู้สึกปกติกูปกติตรงไหนวะกูเป็นหนู
อุ้ยตายอีกแล้วอ่ะมิ้นอะ
นี่ไง
มิ้นมาแทงให้พวกพี่
เรียบร้อยลาก่อน
เรียบร้อยยัง เออ
ตายซะ
นี่ไงเหมือนโดนเผา
ไปไหนไหนใครเป็นหนูอะไปเกิดก่อน
ไปเกิดก่อนไปเกิดไปเกิดก่อนเจอที่รถเดี๋ยวจะรอที่รถนะแบก
ไปเกิดแล้ว กำลังจะไปเกิดพี่
เจอที่รถ
เจ๊ออกมาด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมและนี่ก็จะเป็นฉากจบแบบที่3ไม่รู้ว่ามีมากกว่านี้ไหมแต่ว่า เรามีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมาย
อย่าจวด
อย่างใครเขามี
I am waiting for you to bring the witch to the van.
หนูรอพวกพี่อยู่ที่หน้ารถนะคะ
รถตู
มินใช่ไหมน่ะ
้
หนูขำหนูขำจ่าแบบว่าฉากจบแบบที่สามคือจริงๆมันจบแค่สองแบบแต่แบบแรกอะมันไม่ใช่ฉากจบ
มิ
<laughs> จบไงจบชีวิตไงมิ้น
จบ
โอเคโอเค
ฉากจบเขาเรียกฉากจบ
ไหนมากันครบยัง
รอยังไม่ไป
รอ
เฮ้ย
เหลือมิ้นท์ใช่ไหม
นี่ไงตัด
แซมอุ้มยังไงวะไม่ต้องใช้มืออุ้มแบบแบกบนบ่าเฉยๆเอาเรื่องวะ
เฮ้ยผมแข็งแรงไง
เฮ้ยแซมเขาแข็งแรงไม่ต้องกลัวเรื่องอุ้มผู้หญิงเนี่ยโอ้ยแซม
สุด
เฮ้ยธรรมดาอยู่แล้ว
อ่ะนัด
ๆขาดใครอ่ะ
ขาดพี่
ยากไง กาเทพยาก
ขาดเธอไม่ได้ มาหน่อยมาหน่อย
มาแล้ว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 
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
มาเลยมาเลยมาเลย
ฟิไฟฟิไฟฟิไฟ
ไป
Nice.
ไป
You captured the witch.
เยี่ยมมาก
เออ
ผมจำไม่หมดได้ลุยเลย
Let's go.
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยยังไงวะ
เฮ้ยเราไม่โดนด่าปะ
เฮ้ยทำแกจะเอาไปทำอะไรวะ
มันเป็นยังไงวะ
อุ้ย
There she is.
เอ อ
She has to be one of the strongest entities we've ever captured.
นี่ไงเอาไปขังไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เป็นวิญญาณที่ เรา
We've prepared several dolls and keep her weakened.
แข็งแกร่งที่สุดที่เราเคยจับ มาได้
We are going to need a few
โอ้โห
อ๋อบริษัทนี้บริษัท
more people to keep the headquarters secured.
จับผีป่ะ
We will contact you when we need you.
อ๋อต้องการเราเมื่อไหร่จะติดต่อมา
เหมือนเอาไปสะสมอย่างเงี้ยเหรอ
เออสะสมผี
สะสมผีอะไรประมาณนั้น แล้วก็มีหน้าที่จับผีไปให้มันสะสม
โอ้
เออจ้างรอบหน้า
เย็ดเท่
โอเคฮะ
ก็จ้างติดต่อมาใหม่
คุณผู้ชมครับยังไงก็ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลย ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์เพื่อใจกันด้วย
จริงๆจริงๆจ่าตัดเอาโทรได้เลยนะจริงๆผมว่า ไม่ต้องพูดก็ได้เอาโทรจบเลยตัดจบคลิปก็ได้เมื่อกี้เนี่ยแบบจอดำขึ้นตัวอย่างคลิปต่อไปกดคลิปยังดูหรือยังครับกดนี่ subscribe หรือยังกดนี่ไม่ต้องพูด จริงขึ้นไปเลย
ยังไงก็ขอบคุณเทพลุงเทพแซมแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เริ่มคุยรู้เรื่องแล้วเว้ย
น้อง มิ้นอูก้าด้วยนะครับที่มาเล่นกับเรานะครับในวันนี้ขอบคุณมากทุกคนเลยนะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนนะ
ถึงก็เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยมันเนี่ย
พอพอ
สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับผมจุ๊บจุ๊บ